สิงห์บุรีเองเนี่ยนะครับนอกจากบางระจันแล้ว ผมนี่สายของสายกินอยู่แล้วไง
ครับ
เรื่องอาหารนี่ก็โอ้โหไม่เป็นรองใครเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องของปลาแม่น้ำนะครับแล้วสถานที่ท่องเที่ยวที่คนจะนึกไปถึงอย่างสิงห์บุรีนอกจากบางระจันแล้วมีอะไรที่น่าสนใจครับ
ปลาสดๆนี่แหละครับ
ที่จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยนะครับเราบอกว่า เมื่อกี้พูดถึงทั้งแม่ลาปลาช่อนของแม่น้ำน้อยเนี่ยครับแล้วก็มีแขนงของแม่น้ำน้อยก็คือแม่ลาเป็นชื่อของแม่น้ำก็จะมีปลาช่อนอร่อย จริง ๆ แล้วจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยเป็นความเป็นประวัติศาสตร์ ที่เรารู้จักกันเป็นค่ายบางระจันที่ค่ายบางระจันมีบ้านระจันในบ้านระจันเนี่ยมีตลาดบ้านระจันที่เป็นอัตลักษณ์ของเขาเป็นอย่างยิ่งนะครับอัตลักษณ์ทั้งในเรื่องของการแต่งกาย อัตลักษณ์ในเรื่องของสำเนียงเจ้าคะ เจ้าขานะครับและอัตลักษณ์ในเรื่องของอาหารการกิน ดังนั้นเนี่ยสิงห์บุรีจึงเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีลักษณะวิถีชีวิต ไม่แพ้อ่างทอง
โอ้โหซึ่งวันนี้แน่นอนครับผมคณะกรรมการของเราก็จะได้เห็นความ unseen ของทั้งสองที่ ถ้าน้องซานี่กับแขยังไม่เคยไป วันนี้อาจจะอยากไปมากขึ้น แล้วเดี๋ยวมาดูว่าใครเขาจะ present ให้เรารู้สึกว่าเราอยากไปอยากไปอ่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนก่อนดีครับ
ไปสิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรี unseen ไปครับ
นี่เลยฮะตามที่พี่ป๊อกบอกให้ผมพามาเที่ยวนะ
ครับ
ผมก็พามาที่จังหวัดสิงห์บุรีเลยแล้วก็ที่ต้องบอกว่าเป็น Unseen New Chapter
ครับผม
ที่แรกที่ต้องมาเลยนะครับก็คือมิวเซียมสิงห์บุรีตรงนี้นี่ด้านหลังเราเลยพี่นี่เป็นศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรี
ก็มันเป็นศาลากลางอ่ะเดี๋ยวผมไปพบผู้ว่าใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ครับต้องบอกว่านี่เป็น museum
เป็น museum
เป็นอาคารหลังแรกหลังเก่าเลยแต่ว่าข้อมูลผมอ่ะมีไม่เยอะผมเลยต้องเบิกตัวช่วยหน่อยนี่เลยน้องหยกเลยฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันดีกว่าพี่ว่าความน่าเที่ยวแล้วมันเป็น Unseen New Chapter ยังไง
ตั้งแต่ยุคก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยคนสิงห์บุรีจะเรียกกันว่าศาลากลางหลังเก่าแต่ว่าเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็น museum แทนให้คนสิงห์บุรีเนี่ยรู้ว่ามีประวัติความเป็นมายังไงหรือว่าคนที่มาเที่ยวจากที่อื่นเนี่ย
ก็คือที่นี่รวบรวมประวัติความเป็นมาของเมืองสิงห์บุรีไว้
ตอนนี้คือศาลากลางที่ใช้งานปัจจุบันเนี่ยคือก็ย้ายไปที่อื่น
ใช่ไปอยู่ฝั่ง
ตรงนี้เขาก็เลยอนุรักษ์ไว้ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมหรือว่าผลงานอะไรต่างๆที่เราเข้าไปดูได้ด้านในเนาะอ๋อ
หลายอย่างเลยแล้วก็คือ
ว่าแล้วเราก็ไปดูดีกว่าเพราะยืนนานมันร้อนนะครับผม
ไปกันครับ
ครับ
นี่เลยครับพี่ป๊อกเดินเข้ามาตอนแรกเลยนี่ผมอยากให้พี่เจอน้ำจิ้มก่อนนี่เลยเขาเป็นนิทรรศการภาพถ่ายนะครับผมเป็นภาพเก่าเล่าเรื่องสิงห์บุรีเป็นอะไรที่เราดูแล้วก็แบบเห็นเป็นภาพสมัยก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นยุคตั้งแต่ปี 2400 กว่าอะไรอย่างนี้ก็มีหมดเลยดูแล้วก็เริ่มอินเริ่มว่าอ๋อเมื่อก่อนเขาเป็นแบบนี้แบบนี้
ก็เป็นเรื่องเล่า
เรื่องเล่าใช่
ข้างนอกก็จะมีเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
งั้นเราไปกันครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มิวเซียมสิงห์บุรียินดีต้อนรับค่ะ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยนะคะมิวเซียมสิงห์บุรีนะคะจะมีนิทรรศการเนี่ยทั้งหมด 8 ห้องด้วยกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องแรกนะคะ ห้องทรัพย์ดึกดำบรรพ์ที่บ่งบอกว่ามีสิงห์บุรีเนี่ยมาก่อนยุคประวัติศาสตร์อีกค่ะ
อ๋อก็คือโซนแรกนี่ก็จะเป็นทรัพย์ดึกดำบรรพ์อย่างที่บอกอย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วสิงห์บุรีไม่ได้มีแค่บ้านบางระจันอย่างเดียว
ใช่
มีอย่างอื่นมีประวัติศาสตร์คือมีหมดเลยอันนี้คือแค่ห้องแรก
ครับ ใช่ ของดีเมืองสิงห์ไงก็ชัยเมืองสิงห์ไง
ชายเมืองสิงห์ไงเฮ้
เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในเลยค่ะ
ย
ครับ
โอเคครับไปกันครับ
ด้านล่างนะคะก็จะเป็นโมเดลวัดหน้าพระธาตุในสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ ส่วนชั้นที่ 2 ก็จะเป็นวัดหน้าพระธาตุอยุธยาตอนกลางค่ะ อันนี้คือแบบสมบูรณ์
อ๋อ
ค่ะ ปัจจุบันเราจะเหลือพระปรางค่ะ
อ้าว โอ้โหได้กี่ปีผ่านมาแล้วครับเนี่ย
พันๆปีแล้วค่ะ
โอ้โหพันป
อ๋อก็ไปตามกาลเวลาเนาะอ๋อ
ีครับผม
เป็นยังไงบ้างครับพี่ที่นี่มีประวัติศาสตร์มีข้อมูลทุกๆอย่างครบเลยถือว่าเป็นการเข้ามาทำความรู้จักกับสิงห์บุรีก่อนว่า
ครับ มาที่นี่ที่เดียวรู้ประวัติความเป็นมาของจังหวัดเลยแล้ววันนี้ฮะเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อครับ
อ่ะ
ที่เราต่อไปนะคะเราจะไปกันตลาดไทยบ้านละจันใช่เป็นตลาดย้อนยุคที่พี่ไต้ฝุ่นอยากจะไป
อ่ะ
อ่ะว่าแล้วก็ไปกันดีกว่าครับ
ไปด้วยกันพี่ไป เอาละครับพี่ป๊อกนี่ผมก็พาพี่มาแล้วครับตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันนะครับผม
ครับ อ้าวตอนแรกบอกว่าจะมาบางระจันทำไมกลายเป็นบางระจันแล้วอะ
เขาเรียกได้สองอย่างครับบางระจันหรือว่าคนสมัยก่อนเขาจะเรียกบ้านระจันคนบ้านไหนบ้านระจัน
อ๋อบางระจันบางระจันบางระจัน
อัน
มาถึงแล้วมันฮึกเหิมยังไงไม่รู้
ฮึกเหิมตั้งแต่เดินเข้ามาก็จะเห็นบรรยากาศเริ่มแบบย้อนยุคแล้ว
ครับ
ตลาดไทยย้อนยุคบ้านละจันนะคะตั้งอยู่ภายในวัดโพเก้าต้นค่ะโดยวัดโพเก้าต้นเนี่ยเป็นวัดที่สำคัญมากที่มีนักท่องเที่ยวเยอะมากที่ต้องมาที่นี่ถ้านักท่องเที่ยวไม่มาที่เนี่ยคือถือว่าพลาดได้เลย
ต้องห้ามพลาด
มาสิงห์บุรีทั้งทีก็อย่าลืมแวะมาเดินเล่นที่นี่
ใช่ครับผมไม่ใช่แค่ตลาดอย่างเดียวนะคอสตูมทุกอย่างย้อนยุคหมดเลยเดี๋ยวไปดูกันครับผมตามไป
ครับผม
เห็นว่ามีการแสดงด้วยอยู่ริมน้ำนี่ก็มีของทุกอย่างแหละสำหรับนักท่องเที่ยวนักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
สิงห์บุรีเนี่ยใครไม่มาตลาดบ้านละจันนี่คือพลาดมาก
ถึง
ถือว่ามาไม่ถึง
ไม่ถึง
ถือว่ามาไม่ถึงสิงห์บุรี
ก็เมื่อกี้ก็สนุกเมื่อกี้เดินเดินเดินแล้วก็แต่ละคนก็มาได้กลิ่นอายแห่งความย้อนยุคตอนนี้เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยกินของคาวไปก่อน
เดี๋ยวต่อไปเราไปกินของหวานต่อ
ใช่เดี๋ยวผมจะพาพี่ป๊อกไปเติมกาแฟหน่อยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคาเฟ่เขาจะเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างครับพี่ปอกสดชื่นนะ
เออเกพีสดชื่นนะฮะสำหรับอากาศร้อนๆนะดื่มน้ำเย็นๆอยู่ในห้องซาวน่าแบบนี้ก็โอเคนะ
ห้องแอร์
เอาห้องแอร์
นี่เลยวาซาน่าคอฟฟี่เฮาส์
ทำไมถึงเลือกร้านนี้ฮะ
ที่นี่บรรยากาศดีมากเหมือนเป็นแบบธรรมชาติเลยที่เนี่ยมีการทำผักด้วยผักสลัดข้างนอกเนี่ยคือพื้นที่คือแบบว่ามีดอกไม้มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะมันร่มรื่นคนเขาก็เลยชอบมากัน
มีปลูกดอกไม้ไม่ได้ขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่สิต้องปลูกสิ
ปลูกหมายถึงว่าให้คนแบบได้มาแวะทานกาแฟก็ไปเดินไปถ่ายรูปกัน
ใช่จะมีบรรยากาศเย็นๆ
มีหลายมุมเลยสวยมาก
ใช่เห็นตั้งแต่ด้านนอกแล้วก็จะเป็นแบบสไตล์นอร์ดิกหน่อยนะครับแล้วก็มาเบรกอารมณ์กันก่อน
ครับผม
ทานเครื่องดื่มกัน
ที่ต่อไปนะคะก็คือวัดไซนั่นเองวัดไซเนี่ยวัดเก่าตัวรากไทรเนี่ยมันจะประคองกำแพงอยู่ซึ่งหลังคาคือไม่มีแล้วเราสามารถเข้าไปไหว้พระข้างในได้
เดี๋ยวเสร็จจากเนี้ยเรากินอะไรเราพักผ่อนกันให้อิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปดู
เราพักที่ร้านกาแฟสัก3 ชั่วโมงนะฮะ
ได้ครับผม เอาละครับก็มาถึงวัดไซแล้วครับพี่ป๊อก
มีเห็นในต้นโพไหน
แต่มันก็คือต้นโพนี่
งั้นเดี๋ยวเราไปถามมัคคุเทศก์ของเราดีกว่าขอเชิญน้องปอยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สรุปแล้วว่านี่ต้นโพหรือต้นไทรกันแน่ฮะ
เมื่อก่อนนะคะมีทั้งต้นโพแล้วก็ต้นไทรนะคะผสมกันอยู่นี่แหละค่ะแต่ต้นโพเนี่ยอาจจะทับต้นไทรตายก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังมีรากของต้นไทรเนี่ยเหลืออยู่นะคะ
พอได้เข้ามาอยู่ในตัวโบสถ์แล้วนะต้องพูดได้เลยว่ามหัศจรรย์คือธรรมชาติแบบสรรสร้างขึ้นมานะ
คือเราเคยเห็นแค่อินเทอร์เน็ตที่
ครับ
เคยผ่านตามาบ้างแล้วพอมาเจอจริงๆเข้ามาจริงๆเนี่ยสวยมากมีความนึกถึงแบบวันๆเก่าๆเนี้ยได้เลยอะ
ครับผม โอ้โหต้องบอกเลยว่าครับเป็นจังหวัดที่แบบว่าไม่ใช่จังหวัดใหญ่แต่แบบว่าความประทับใจในจังหวัด one day trip เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเต็มเปี่ยม
เต็มอิ่มเลยนะครับ
ต้องมาเห็นกับตาตัวเองอะสถานที่ unseen ได้มาเห็นสิ่งมหัศจรรย์
ครับผม
โอ้โหมันแบบตื้นตันมาก
ตื้นมากใช่
ครับผม
วันนี้หนูก็ขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากเลยนะคะที่ให้หนูได้พาพวกพี่เที่ยวหนูเป็นตัวแทนของคนสิงห์บุรีเลยที่ให้คนทั่วประเทศเลยได้รู้ว่าสิงห์บุรีมีความสวยงามเหมือนกันอยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวดูนะคะขอบคุณค่ะ
และก็พบกับพวกเราทั้ง3คนต่อได้ในสตูดิโอนะครับ
สวยงามจริง เหมือนเป็นนครวัดของสิงห์บุรีเองเลยนะ บางครั้งเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยบางทีเราจะมี คือในคนพื้นถิ่นนะถ้าเกิดแบบว่าอยู่ในจังหวัดหรือว่าในอำเภอในตำบลของตัวเอง บางครั้งเวลามีความอะไรที่เป็น unseen อย่างเงี้ยแต่พอมันอยู่ใกล้ตัวมากอะ
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นคือไม่หรือบางคนอาจจะไม่เคยไปเลยด้วยซ้ำ แปลก
แปลกเป็นเรื่องแปลกมัคคุเทศก์น้อยคนนั้นนะบอกว่าที่วัดไทรเนี่ยนะฮะ ได้มีการพยายามบูรณะ
นะ
ใช่
ตัวโบสถ์นะครับให้มีหลังคา และก็สร้างไม่ได้เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเหมือนมีพายุหรือว่าแบบฟ้าผ่าลงมาเพื่อให้แบบ
ใช่ ใช่ไม่สำเร็จเลย
ไม่สามารถทับได้
ไม่สำเร็จว่ายังไงจะต้องเป็นปกคลุมด้วยใบโพธิ์เท่านั้น
เราฟังเป็นเรื่องเล่านะครับจากชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
ใช่ ครับ
เหมือนองค์พระประธาน
อ่า
ไปเข้าฝันบอกว่า ไม่ต้องสร้าง
ชอบแบบนี้
อะไรประมาณนั้นนะครับแต่มีคนพยายามสร้างแต่สร้างไม่สำเร็จใช่ไหมฮะ
ใช่สร้างมันสำเร็จ
ใช่
แบบว่าฟ้าผ่าลงมาเลย
เป็นไงครับแขกครับสานิดูสิงห์บุรีแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือยังคุยกับแขอยู่ว่าเราเป็นคนชอบเที่ยวแบบพิพิธภัณฑ์อยู่แล้วค่ะ
ใช่
ถ้าเราไปแบบที่ไหนก็แล้วแต่แล้วถ้าเขามีพิพิธภัณฑ์ให้เราดูประวัติก่อนเราจะรู้สึกโอ้โหมันว้าวคราวนี้พอแบบคือไม่รู้ด้วยการจัดเรียงที่พาไปด้วยมันเลยดูแบบเฮ้ยน่าสนุกคือพอไปเจอพิพิธภัณฑ์ไปดูหมู่บ้านแล้วก็เห็นแบบคนแต่งตัวจริงๆคือซึ่งยุคนี้มันยากกับพี่คริสที่เราจะแบบเฮ้ยคุณแต่งอย่างนี้จริงๆมันทำให้หนูรู้สึกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าฉันไปฉันจะแต่งอย่างเงี้ยแล้วเดินเข้าไปดูซิว่าเขาอาจจะเรียกหนูขึ้นไปโชว์ก็ได้ใครจะรู้
ถูก หมู่บ้านบางระจัน เออ
คือคนจะไปมองถึงต่างประเทศเนี่ยเหมือนไปมองเหมือนญี่ปุ่นไปอธิไปใส่เป็นเมืองโบราณใส่กิโมโนเดิน
อ่า
จริงๆแล้วบ้านเราก็มีเหมือนกันแล้วก็มีหลายที่นะครับผมซึ่งที่เราเองเนี่ยก็ควรที่จะไปสนับสนุน
ใช่ครับ
ใช่
นะครับและพิพิธภัณฑ์เห็นไหมแข
ใช่
ไฮเทคมากอ่ะ คือดูแล้วแบบ เหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ควรจะอยู่ในเมืองหรือเปล่าแต่ว่าคราวนี้ไปอยู่ที่สิงห์บุรีเหมือนแบบเขาตั้งใจทำจริงๆ
แต่เลือกใช้สถานที่ได้ดีด้วยครับ
ใช่ครับ
จากศาลากลางหลังเก่าที่แบบว่าปัจจุบันมีข้าราชการปริมาณที่เยอะขึ้นไม่พอและหลังเล็กย้ายไปอยู่หลังใหม่แทนที่แบบว่าจะทิ้งร้างหรือ
เขาก็เลยมาทำอันเนี้ยให้คนอะได้เข้ามาเที่ยวกันว่าประวัติความเป็นมาของสิงห์บุรีเนี่ยมีอะไรบ้างและอีกอย่างหนึ่งเขาใช้สื่อมัลติมีเดีย
ครับ
ใช่เพื่อให้สื่อสารออกมาแล้วเข้าใจมากขึ้นด้วย
โอ้โห
แขรู้สึกไงบ้างครับพอได้ดูแล้วครับ
โอ้ตอนแรกก็เหมือนพี่นี้นะมีพิพิธภัณฑ์จริงๆก็รู้สึกว่าโอเคมันก็คล้ายๆกันทั่วไปจนกระทั่งมาเจอมีความรู้สึกว่าเฮ้ย unseen จริงๆตอนวัดชื่ออะไรนะฮะ
วัดไซ
วัดไซอันนั้นคือแบบตกใจเลยนะแบบว้าวยังคิดไปถึงว่าเอ๊ะเป็นหนึ่งฉากหรือเปล่านะที่ถ่ายในเรื่องพระนเรศอย่างเงี้ยตอนมณีจันทร์โดนงูกัดอะไรอย่างเงี้ยคิดไปถึงนู่นเลยเพราะว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนภาพเราเคยเห็นแล้วแบบสวยมากเพราะส่วนตัวแขกเป็นคนชอบประวัติศาสตร์ด้วยอยู่ละ ถึงขั้นถามอาจารย์ไม่คิดว่าน่าจะมีเส้นทางเนาะว่าจะแบบตอนพม่าเดินมาเขารบกันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอยากไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ยอมรับเลยว่าว้าวจริงๆฮะ
แต่ดูเหมือนว่าทริปนี้ของไต้ฝุ่นกับน้องหยกไม่ค่อยเน้นในเรื่องของกินเท่าไหร่
ไม่เน้น
จะเน้นในเรื่องของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม
ใช่ใช่ครับ
พอเราเข้าไปเดินเที่ยวที่ตลาดบ้านละจันแล้ว ของกินเยอะมาก คือให้เอามาถ่ายแบบ บนโต๊ะไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอแต่ที่อย่างที่ท่านผอ.บอกนะครับคือสำเนียงการพูดแบบย้อนยุคอะครับ คือแบบเข้าร้านนี้แล้วก็คือเจ้าค่ะ
ใช่
มันรู้สึกแบบเพลิดเพลินมากเลยเหมือนว่าเราได้ไปอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆเลย
ใช่
เขาจะพูดทุกร้าน
พูดทุกร้านเลยนะจะบอกให้แล้วก็มันยิ่งอินมากเพราะทุกคนก็แต่งตัวกันย้อนยุคเหมือนหลุดเข้าไปในยุคบางระจัน ผมว่าถ้าไป มันง่ายมากเลยกับการที่เราจะอินแล้วก็หลุดเข้าไปในภวังค์ตรงนั้นได้เลย
บางทีนั่งกินอยู่เสียงปืนมา
มีเสียงปืนด้วยนั่งกินอยู่เขาโชว์กันเขามีโชว์
แต่เมื่อกี้พอบอกว่าไอ้อะไรสิงห์บุรีชอบพูดขอรับขอรับไม่ไปละ
ทำไมอ่ะ
ขอรับทั้งเมืองเลยอ่ะ เราก็เลยไปก็อยากเปลี่ยนบ้างก็ขอลุกได้ไหม
ไม่เขาเป็นคำแบบว่าตอบรับ
เป็นคำตอบรับอ๋อขอรับขอรับ
ทีมจังหวัดสิงห์บุรีพาเที่ยวได้สนุกขนาดนี้ทีมจังหวัดลพบุรีอย่าเพิ่งถอดใจกันนะคะช่วงหน้าถึงตาจังหวัดลพบุรีพาเที่ยวแล้วนะคะอดใจรอกันสักครู่รับรองความสนุกไม่แพ้กันค่ะ